น้ำปลาจ้ะ ตากแดด ตากแดดแล้วมันจะสวยมันจะเหลือง ประมาณเดือนนึงก็กินได้แล้ว
เราเลือกมะนาวไงครับแม่
ลูกมันจะออกเหลืองผิวเหลืองนิดนึงบีบแล้วมันจะนิ่ม คึงให้มันนิ่มจ้ะ ให้ลูกนิ่มๆหน่อย มันไม่งั้นเดี๋ยวผิวมันจะขมไง
อืม
ถ้ามือมันก็ได้แค่ใบเดียว อย่างนี้มันได้หลายใบ
ต้องกดแรงแค่ไหนคะป้า
ก็แรงเท่าไหร่ก็ได้ก็ยิ่งดีแหละ
พอเสร็จแล้วทำไงต่อครับคุณแม่
รอน้ำเดือดก็เอามาใส่นี่
ต้องเทให้เต็มเลยเหรอครับ
จ้ะต้องให้ท่วมอันนี้ไม่ท่วม
พอต้มสักพักแล้วมันจะได้ลูกมันจะเป็นไงครับแม่
ตายนึ่งไงผิวตายนึ่งแล้วก็ ที่จริงมันต้องตากแดด น้ำปลาจ้ะ น้ำปลาธรรมดาที่ถูกๆอ่ะ
นี่คือเราก็ต้องมาตากแดดเลยใช่ไหมครับแม่
ตากแดด
ทำไมถึงเอามาวางตากแดดล่ะคะป้าพิศ
พอตากแดดแล้วมันจะสวยมันจะเหลือง
อ๋อต้องดองไว้นานแค่ไหนถึงจะกินได้อะคะ
จ้ะ ประมาณเดือนหนึ่งก็เริ่มกินได้แล้ว